ค่ะมื้อนี้ก็จะมาพามาเบิ่งเอ่อเคียงอัดฟางเนาะค่ะข้าวนาปรังเนาะค่ะ ตอนนี้ก็มาอัดข้าวนาปรังเนาะจ้ะไว้ให้งัวเนาะค่ะในซีซั่นสองของปีเนาะจ้ะปีแรกก็จะเป็นข้าวนาปี ปีที่สองก็จะเป็นข้าวนาปรังนะคะ รอบที่สองก็เป็นช่วงเดือนเมษามีนาเมษายนนะคะ ก็เครื่องรถไถห้าสิบแรงนะคะ เครื่องอัดฟางคูโบต้าร้อยสามสิบห้าจ้ะ จะพาไปรีวิวดู ก็จะวิ่งตามร่องนี้นะคะ ก้อนฟางก็จะออกข้างหลังแบบนี้นะคะ เกลี้ยงดีมากค่ะ เขาก็จะวิ่งตาม มันก็จะตกลงปุ๊กลุกบุกบันมากเลยนะคะ วิ่งไปตามใจเลยนะคะ โชเฟอร์สุดยอดมากเลย พาหน้าพาหลังพากลาง โอ้เป็นขี้ตมตัวเนี่ยอัดตามร่องรถเกี่ยวไปเลยจ้า นี่ค่ะ อันนี้ก็จะสิค่ะ คือเปรียบเทียบระหว่างตรงที่อัดกับบ่ได้อัดเนาะค่ะพี่น้องก็สิพาเบิ่งมันก็เพื่อให้เราเก็บง่ายเนาะค่ะพี่น้องจ้าเราก็ไปให้งัวกิน มันก็เก็บง่าย เก็บรักษาง่ายเราก็สิเขี่ยไปให้ใหญ่มากเลยจ้ะก็จะมีคนเคลียร์ฟางผู้นึงเนาะค่ะพี่น้องจ้าเล่นยาวไปเลย เพราะว่าให้ใหญ่ดีมากเลยจ้ะ สุดลูกหูลูกตา ก็เคลียร์ก็ขี่ไป เฟียงก็สิแล่นขึ้นในเครื่องดูดตึ๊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 ดเข้าไปเลยเด้อค่ะ แบบนี้เลย มีภาพใกล้ภาพไกลเนาะจ้า เฟียงก็จะดูดขึ้นเครื่องเกลี้ยงตับค่ะบ่เหลือเลย เครื่องก็จะทำงานแบบนี้ทั้งวันเลยนะคะ มันจะมีเชือก มันจะมีนับอัตโน มันจะนับอัตโนมัติแล้วก็ตัดฟางให้พร้อมนะคะ ตัดปุ๊บนับปั๊บเลยค่ะ เราบ่ต้องนับเองรอบนี้ก็จะบ่ค่อยหลายเท่านาปีเนาะค่ะพี่น้องจ๋าก็พอได้อัดไว้ให้งัวเนาะค่ะ หน้าฝนนี่จะบ่มีฟางกินเนาะค่ะ คนเลี้ยงงัวเดี๋ยวนี้ฟางเป็นราคามากเลยค่ะ เราก็ซื้อเพิ่นก้อนละห้าบาทเนาะค่ะ ซื้อแหน่ขอแหน่ เครื่องก็จะทำงานไปเลยค่ะ ฟางก็จะหมดเลยเด้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวจะให้เบื้องก้อนฟางก่อนค่ะ นี่ ก็จะออกมาแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณขอบคุณทุกการติดตามรับชมจ้า